คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวของคู่อดีตสามีภรรยานะคะ อย่างหนุ่มโชครถแห่แล้วก็สาวนัทจุฑารัตน์กันบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตให้กับแฟนคลับที่ติดตามเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว หลังจากที่ว่าทางด้านของโชครถแห่เองเนี่ยได้มีการออกมาพูดกลางไลฟ์สดนะคะ ว่าเจ้าตัวจะเดินหน้าตามง้ออดีตภรรยาให้ถึงที่สุดนะคะ พร้อมกับบอกให้ชาวเน็ตแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้อีกด้วยคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากที่ว่าหนุ่มโชครถแห่เองได้มีการออกมาพูดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำเอาชาวเน็ตแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยต่างพากันลุ้นหนักมากว่าเอ๊ะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่ทางด้านของหนุ่มโชครถแห่แล้วก็สาวนัทจุฑารัตน์จะคืนดีกันกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง แล้วทีนี้ล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะทางด้านของหนุ่มโชครถแห่แล้วก็สาวนัทจุฑารัตน์ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกันค่ะถึงเรื่องการง้อขอคืนดีอ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
อีกแล้วนะถูกไหมเพราะนั้นเวลาเกลียดใคร
ไม่มีทาง
เวลานักเกลียดกูบอกให้ฟัง
ขอโทษครับ
ถ้าเกลียดใครนะเกลียดเลยเวลานัทไม่เอาใครนัทไม่เอาเลยนะต้องบอกแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะทางบ้านเราอ่ะมองหน้ากันไม่ติดแล้วอันนี้พูดกันตามตรงเพราะฉันเชื่อว่าต้องมีคนแคป
ใช่มันก็ถูกมันก็เรื่องจริง
เออ
ใช่พ่อแม่เราก็ตอนนี้ก็ตึงๆกันทั้งสองฝ่ายอ่ะแต่อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันก็อาจจะดีแต่มันก็ต้องใช้เวลา
ใช่ คือทุกอย่างอ่ะมันต้องใช้เวลาแล้วก็
ใช่
คือฉันเคยบอกเธอแล้วว่าแม่ฉันน่ะเวลาเขาไม่เอาเขาไม่เอาเลยนะจะทำอะไรคิดดีๆนะเวลาเขารักเขารักสุดตัว
ก็เข้าใจว่าคุณแม่ก็ต้องรักลูกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละ
แม่เธอก็รักเธอแม่ฉันก็รักฉันถูกไหม
มันก็ถูกมันก็ถูกมันก็เป็นธรรมดาเออแต่ฉันน่ารักเธอได้ไหมฉันน่ารักเธอทุกวันนะฉันไม่เคยนอกใจเธอเลยนะตั้งแต่ยายมา
เออ แสดงว่าที่กูพูดมาเมื่อกี้เกือบ3 นาทีนี่คือไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม
เข้าหูซ้ายทะลุลงไปในปอด ไม่ออกหูขวา
ใช่ มองกลับอ่ะเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์บอกว่ามองกลับไปตอนเลิกก็จุกนะเออมึงเราเลิกกันเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ใช่เลิกกันนะมันก็เจ็บมันก็เจ็บทั้งคู่ถามว่าเราเจ็บไหมเราก็เจ็บเราก็เสียใจ
เราเลิกกันเรื่องใหญ่ขนาดนั้น ไม่ อันนี้พูดแบบโจ๊กๆนะพูดแบบโจ๊กๆนะในวันนั้นนะวันที่นำมาหย่าถามแล้วแน่ใจได้ไหมจะหย่าแน่ใจแล้วใช่ไหมแน่ใจหย่า
ไม่โจ๊กหรอก เอาตรงๆเอาตรงๆอารมณ์ตอนนั้นน่ะเราไม่อยากไปพูดถึงมันแล้วมันผ่านมาแล้วผ่านไปเราแบบ
ผ่านก็ผ่าน
เออ เอา
ผ่านก็ผ่าน
วันเนี้ยเรามาเป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกเนี่ยของพ่อเนี่ย5,600เนี่ยคนดูเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาแบบ เข้ามาสร้างความ อึกระทึกให้พวกเรา <laughs> พ่อปักตะกร้าให้แล้วนะเอาตรงปักให้แล้วนะ
เออ
เออ
ใช่เราต้องขายของด้วยไม่งั้นจะโดนเดี๋ยวโดนแบนอ่ะอย่าลืมเซรั่มนะคะกดได้เลย2
เขาบอกว่า
ขวด350
แม่บอกว่าอะไรถ้าคนดู10,000จะให้พ่อไปหาหน้าบ้านได้ใช่ไหม
แสนค่ะ
อะไรนะ
เพราะว่าอะไร100,000ค่ะเพราะอะไรเพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออหมายถึงว่ามันไม่ถึง100,000อยู่แล้ว
เอาหัวใจไหมหัวใจถึง100,000เนี่ยไปเลยได้ไหม
เออไม่ก็ฉันก็จะชิงลงไลฟ์ก่อน
เธอไม่เธอ
ทุกคนกว่าผมจะยาวมาขนาดนี้
นัดหนีไปหนีไปให้ไกลโชค
มานี่มานี่เดี๋ยวนะจะพูดให้ฟังถามว่านะวันนั้นน่ะนะก็ยอมรับในความปากดีของตัวเองในการโพสต์ประจานเขาแต่ถ้าใครไม่เป็นนะก็ไม่รู้ถามว่าย้อนกลับไปกูจะทำแบบนั้นไหมทำค่ะแต่ถามว่าทุกวันนี้รู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดที่ทำให้เขาเสียภาพลักษณ์แต่ถ้าย้อนกลับไปก็ทำเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดในวันนั้น กูก็รู้สึกว่ายังไงกูก็ต้องไม่สะใจ
ก็เข้าใจเอาตรงๆอ่ะ วันนี้ผมบอกทุกคนเลยนะผมพูดกับทุกคนตรงนี้เลยนะผมบอกเลย ผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะได้กลับไปคบกับนัทไหมแต่วันนี้เราเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อกัน
มากมาก
ผมไม่ได้หวังเลยนะว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยแค่ได้อยู่เป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกเนี่ย ผมว่ามันก็ดีที่สุดแล้วต่อให้วันนี้เขาจะไม่ได้รัก ถามว่าไม่ได้รักเราก็ไม่รู้ว่าในใจลึกๆเขาคิดอะไรนะถามว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปเป็นแบบ ครอบครัวไปเป็นพ่อแม่ลูก ผมถามว่าเสียใจไหม มันก็ต้องมีแหละแต่ทำไงได้เนาะเราก็ต้องรับความเป็นจริงให้ได้เพราะว่า สิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เราเติบโตในทุกวันแล้วทำให้เราแบบไม่ไปทำแบบผิดพลาดอีกและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือทุกวันเนี้ย <coughs> เราก็โตพอที่จะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาแบบเยอะแยะมากๆเขาบอกว่าทำไมไม่โทรคุยกันถามว่าถ้าโทรคุยกันอ่ะบางทีอ่ะ หลายๆคนอ่ะไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้เรื่องราวลึกๆที่หลายๆที่เราแบบไม่ได้พูดอ่ะ บางคนก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าแบบ
ถามว่า
บางคนก็คิดไปต่างๆนานาว่า เออเธออย่างนั้นฉันอย่างนี้นู่นอย่างนี้ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าวันนี้ เรายังไม่ได้กลับไปเป็นครอบครัว เราแค่ทำหน้าที่ พ่อแม่ให้กับลูก ก็อย่าลืม นะฮะท่านใดที่ อยากหน้าสวยหน้าใสก็อย่าลืม CN Serum ด้วยนะครับผมก็มาช่วยเขาขายของนี่แหละ เป็นเพื่อนกันดีสุดเป็นเพื่อนกันงั้นเป็นเพื่อนกันไหมเป็นเพื่อนกันนะ คุณแม่จ๋า
เป็นคือทุกวันเนี้ยจะบอกว่าทุกวันเนี้ยเรา happy กันมากเลยเพราะว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเลยสมัยตอนเราอยู่ด้วยกันอะแค่เขาเดินหายไปนัดระแวงแล้วนะตอนนั้นแค่เขาหายไปนัดระแวงแล้วกล้องในบ้านมีทั้งหมด12ตัวกูไล่ดูทุกตัวเลยมันไปอยู่มุมไหนของบ้าน
อย่าไปเวอร์ขนาดนั้น
แล้วมันก็รู้เหลี่ยมกล้องด้วย
เราก็อย่า
มันรู้เหลี่ยมกล้องด้วย
ไปอะไร
มันก็จะไปหลบอีกที่หนึ่งที่แบบจะมุมกล้องสาดไม่จึกไม่ถึงนะเป็นอย่างนั้น
โอ้ชีวิต ถามหน่อยอยู่กับแม่ทั้ง GPS ทั้ง TikTok ทั้ง Line IG ไม่มี
ห้ามพูดหมดเลยเนี่ย
หมด
TikTok จะบินเพราะมึงพูดเนี่ย
เอาเหรอ
สินค้าห้ามพูดถึงอย่างอื่นเลย
ขอโทษฉันไม่รู้
ถามหัวใจตัวเองทุกคนปีนี้นะอายุ 34 แล้วนะ
เป็นเพื่อนกันแหละเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ปีนี้นะ 34แล้วนะ
บางคนก็อยากให้แบบกลับมาแต่ก็เข้าใจหลายๆคนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์หลายๆคนก็หลายความคิดผมก็เข้าใจทุกคนนั่นแหละแต่ว่าวันนี้เราก็เป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ยังคุยกันได้ยังเป็นเพื่อนกันได้
ยังทำหน้าที่พ่อที่ดีมากๆอันนี้ยอมรับค่ะ
ใช่